มาเบิงเพิ่นปลูกบัวหิมะไหมคะ มาค่ะ ตามมาเบิงนี่ค่ะ เจ้าของเพิ่น หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้พาหมู่มาเบิงการปลูกบัวหิมะเด้อจ้า
ครับ สิขุดหลุมก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ปลูกแถวเขตภาคอีสานจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเทื่อแรก แล้วก็เป็นเทื่อแรกของผมนำกันนะครับ
ค่ะ
ก็ยังบ่ทันชำนาญก็เลยลองผิดลองถูกนี่แหละครับ อันนี้ต่างๆนะครับ ที่ได้หมักไว้ มีใบไม้ มีแกลบ มีไอ้พวกขี้ฝุ่น ถ่านไฟหยังต่างๆ มีน้ำหมักชีวภาพหด น้ำส้มควันไม้ครับ ที่ได้รองพื้นไว้สำหรับนะครับ ผสมแล้วก็พรวนดินนะครับนี่
ค่ะ
คลุกเคล้าผสมส่วนต่างๆ ให้เข้ากันจักหน่อยนะครับ ก็สิแบบบ้านๆนะครับ บ่ได้มีอิหยังขั้นตอนหยังมากมายครับ
ค่ะ
เฮ็ดแบบบ้านๆเฮา ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันจักหน่อย เกลี่ยให้เรียบ
ค่ะ
ต้นพันธุ์ จากหัว ไอ้เหง้าหิมะ บัวหิมะที่สั่งมาจากภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
ดอยอ่างขาง เพิ่นก็ส่งมาให้ผม ผมก็เพาะชำได้ประมาณสักเกือบเดือนหนึ่งแหละครับนี่ ได้ต้นพันธุ์ขนาดนี้ครับ นะครับ ต่อไปก็สิเอาออกจากถุง นี่นะครับ นี่นะครับ ฮากเต็มเลยครับ ฮากกำลังเดินเต็มถุงนะครับ นี่ก็สิวางเลยนะครับ วางนี่ก็สิดินกลบเลยนะครับ สิยกสูงแหน่จักหน่อยนะครับ เห็นเพิ่นบอกว่าปลูกในที่สูงก็เลยต้องสิบ่เฮ็ดหลุมลงนะครับ ตัวนี้สิเฮ็ดสูงๆจักหน่อยครับ พรวนดินขึ้น
ภาคอีสานนี่เพิ่นปลูกกันหลายบ่นา เฮ้ย เพิ่งลองนี่
มีคนปลูกครับ แต่ว่าส่วนตัวของผมนี่เพิ่งแต่เริ่มนี่นะครับ เทื่อแรกนะครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกกะเพิ่นว่าผลผลิตเนี่ยประมาณ 9 เดือนวะครับ 8-9 เดือน
จ้ะ จ้ะ
ถึงปี ถึงเกือบปีแล้วครับ
จ้ะ
แล้วก็ 8-9 เดือนขึ้นไป เสียไม้ปักนะครับ ปักไว้เพื่อป้องกันหมานี่
ค่ะ
มันอาจสิมาแล่นว่านะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็สิเอาฟางคลุม คลุมจัก เพื่อให้รักษาความชื้นนะครับ สิคลุมบางๆ ไปก่อน บ่ค่อยหนา นี่ครับ เพราะว่าหน้าแล้งนะครับ ต่อไปนี้นี่เป็นหน้าแล้ง เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดินนะครับ ก็เอาฟางคลุม หยุดก่อนบ่ หดน้ำนะครับ หดน้ำชุ่มชื้นนะครับ
ค่ะ
สิหดหลายแน่นะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ออกมาสู่แดดนะครับ แต่ก่อนก็อยู่โรงเพาะชำ
ค่ะ
ก็แดดรำไร ตัวนี้แดดกลางแจ้งนะครับ ตัวนี้
ค่ะ เนื้อที่นี่เพิ่นสิปลูกหลายปานใดคะนี่
นี่ผมเพาะไว้ประมาณ 100 กว่าต้นครับ
ค่ะ
ก็สิปลูกไปนี่แหละครับ ประมาณสามเหลี่ยมนี่นะครับ ที่พื้นที่ที่เหลืออยู่นี่ ในส่วนอื่นก็สิเป็นอย่างอื่นไปนะครับ
ค่ะ เป็นแถวจังซี่บ่จ้า
ครับ นี่ เป็นแถวจังซี่
โอ้ เดี๋ยวสิมาเบิ่งความสำเร็จเด้อค่ะเด้อ
ครับ เพิ่งจะเริ่มครับ ฝากติดตามนำแน่ครับ
ค่ะ ค่ะ แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ